สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Tecno Spark Go สองศูนย์สี่ ที่พีซื้อมาราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับผมตัวนี้ประกันศูนย์ Thai แล้วก็รอมศูนย์ Thai นะครับผมตัวนี้ใช้กับแอปธนาคารปกตินะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Tecno Spark Go สองศูนย์สี่ ที่พีซื้อมาก็คือสีขาว วันนี้เรามาแกะกล่องกับสีขาวนะครับผมว่ามันเป็นไงบ้าง บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมในการสั่งซื้อนะผมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้ด้านล่างเท่านั้นนะครับผม วันนี้ผมเรามาดูกันว่าเฮ้ยในกล่องมันเป็นไงบ้างกับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งพีเคยแกะกล่องสีดำมาผมมาแล้วแหละบอกเลยว่าเป็นมือที่สเปคราคาหน้าจอลำโพงแล้วก็แบตให้มาบอกเลยว่าสะใจมาก กล้องก็ดีผมวันนี้เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะนี่ ครับให้ดูเลยว่าในกล่องเป็นไงบ้าง อันนี้พีผมสั่งมาสดๆร้อนๆเลยนะผมตัวนี้นะครับแรมหกจิกผมแรมสามจิกบวกเพิ่มอีกสามจิกกับรอมหกสี่เนาะเพิ่ม micro เอส ดี card ด้วยนะผมตัวนี้นะนี่ครับแกะมาเลยปึ๊บ นี่ครับ ก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อย ครับบอกเลยว่ารุ่นนี้คือสะใจมากลำโพง ดี ที เอส ปรับ Equalizer ได้ด้วยครับถือว่าสุดมากเจ้าตัวนี้นะครับนี่ครับผม นี่ครับอันนี้คือ นี่ครับภายนอกกล่องนะครับผมก็เขียนว่านี่ครับ Tecno Spark Go สองสี่ ครับหน้าจอ เก้าสิบครับผมลำโพงสตูดิโอครับผมตัวนี้เป็น ดี ที เอส บอกเลยว่าเปิดลำโพงได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Big Volume ครับบอกเลยว่าสเปคดีมากครับนี่ครับหน้าจอ หกจุดหก กล้องหน้าแบบเจาะรูหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จ สิบ วัตต์ คือมันสุดมากแล้วตัว ซี พี ยู ให้มา Unisoc ที หกศูนย์หก นะผม Octa Core จี พี ยู Mali จี ห้าเจ็ด เล่นเกม อาร์ โอ วี กับ Mali จี ห้าเจ็ด บอกเลยว่ามีความไหลลื่นปรับ หกสิบ เฟรม สบายหายห่วงในการใช้งานผมกล้องหลังมี สอง ตัวกล้องหลัง สิบสาม ล้านนะผมตัวนี้แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านบอกเลยว่าสะใจมากในการใช้งานครับ support Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า Bluetooth เวอร์ชันห้า ด้วยซึ่งพี่แกบอกเลยว่าตัวนี้ขายดีแน่นอนครับขายดีสุดยอดครับผมตัวนี้นะครับซึ่งพีซื้อเองรีวิวเองนะครับผมนี่ให้ดูกันว่าภายนอกกล่องมันเป็นไงบ้างนะครับ ราคาผมบางทีมันอาจจะขึ้นจะลงนะครับผมนะครับแต่ส่วนตัวราคา rate สองพัน ไม่เกินนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มบางคนกดได้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บางคน หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน สัพพีก็ถือว่าคุ้มมากครับผม นี่ครับ ซึ่งพีชอบมากครับผมบอกเลย นี่ นี่ครับ อันนี้ตัวกล่องนะครับผม พีจะขอแกะกล่องเลยนะผมว่า เฮ้ย แกะกล่องมาดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ปึ๊บ ซึ่งอันนี้ขอห่อมาดีมากเลยอะเทคโนใส่ใจมากผมนี่ครับ ขอแกะนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ผมให้เราแกะได้แล้วก็แกะผมตรงนี้ออกปึ๊บ นี่ปึ๊บ นี่ครับ ก็เป็นการแกะครับมาเราผมมาแกะกล่องพร้อมๆกันผมว่าในกล่องเป็นไงบ้างผมตัวนี้ปึ๊บอันนี้คือเป็นล็อตล่าสุดนะผมที่ผลิตในเดือนนี้นะครับผมที่พีลงคลิปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคกับราคา ย้ำอีกครั้งว่าเกินคำว่าโคตรคุ้มครับนี่ครับผม อันนี้ตัวเครื่องผมซึ่งเป็นสีขาวที่พีรู้สึกว่าเป็นสีที่มันใช้งานได้โอเคมากครับ สีมีความสวยงามจริงครับ ว้าวมากเลยอะสีขาวอย่างสวยครับผม มาดูว่าอุปกรณ์เป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะ นี่ อุปกรณ์ในกล่องผมก็จะประกอบด้วยผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมก็จะประกอบด้วยประกันนะผม ซึ่งเทคโนบวกเพิ่มประกัน สิบสอง เดือน บวก หนึ่ง เดือนเป็น สิบ สิบสาม เดือนนะครับ แล้วก็คู่มือผมตัวนี้ แล้วก็ดีมากครับผมราคา พันแปดร้อย แต่พี่แกจัดเต็มมากให้เคสมาเป็นเคสใสครับผมตัวนี้ ซึ่งเวลาใส่กับตัวเครื่องบอกเลยว่าเคสใสคือดีมาก แล้วก็มีผมตัวสายชาร์จครับ ซึ่งเป็นสายสายชาร์จที่เป็น Type A to Type C ครับนำมาชาร์จแบตได้หรือว่าชาร์จกับตัวสายชาร์จยี่ห้ออื่น Third Party ก็สามารถใช้งานผมแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคครับผมกับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ นี่ครับหัวชาร์จแล้วก็หาใช้กับ Third Party ยี่ห้ออื่นในการชาร์จได้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับมาดูผมว่าสีขาวเป็นไงบ้างผมพีจะขอแกะให้ดูเลยครับว่าสีขาวเป็นไงบ้างครับผมตัวนี้นะครับนี่ซึ่งสวยจริง สีขาวยังเป็นสีที่พีรู้สึกว่าพีประทับใจจริงๆครับผมสีขาวเป็นสีที่รู้สึกว่ามันสวยงามผมตัวนี้ผมเราสามารถลอกออกได้นะครับผมนี่ครับลอกได้เลย ซึ่งพีก็จะลอกออกผมไปแปะไว้นี่ครับ จะให้ดูสีชัดๆผมว่าสีมันเป็นไงบ้างนะครับผมตรงนี้นะครับนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีขาวแวโดนแสงน่ะโคตรสวยครับ เป็นสีที่พีรู้สึกว่ามันสวยงามมากเลยครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับในการเก็บ detail เห็นไหมครับว่าเทคโนน่ะทำงานหรือว่าในการเก็บ body ของตัวเครื่อง detail อ่ะสวยจริงครับลวดลายผมจะมีการป้องกันรอยนิ้วมือผมเวลาเราสัมผัส คือมัน feeling ดีมาก กล้องหลัง สิบสาม ล้านมี เอ ไอ Camera ผมด้านข้างสามารถสแกนลายนิ้วมือผมที่ปุ่ม power นะครับผมตัวนี้ได้บอกเลยว่าสุดมาก แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ซึ่งลำโพง หนึ่ง ตัว สอง ตัวเป็น Dolby Atmos มีรูหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็พอร์ต Type C ครับ ซึ่ง body บอกเลยว่าเก็บ detail สวยจริง นี่ครับ น้ำหนักกำลังพอเหมาะพอควรครับผมตัวนี้สัพพีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่มัน มันดีอ่ะมันดีแล้วมันคุ้มอ่ะนี่ครับ ชอบมากแค่ ซี พี ยู ก็คุ้มแล้วครับแล้วให้แบตมา ห้าพัน มิลลิแอมป์อีกบอกเลยว่าเกินคุ้มมากครับผมตัวนี้ นี่ครับ สวยบอกเลยว่าสวยงามมาก พี่ชอบ body ด้านหลังอ่ะรู้สึกว่ามันสวยจริงครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ หกจุดหก นะผมตัวนี้ เอช ดี Plus นะครับ สวยบอกเลยว่าน้ำหนักกำลังพอดีผมสองร้อยกรัมนะผมประมาณนี้นะครับนี่ครับความบางเวลาเราเปิดเครื่องผมก็สามารถกดค้างที่ตรงกับผมตรงเครื่องได้เลยนะครับแล้วตัวเครื่องก็จะติดคำว่า Tecno เป็น Android นะครับผม Go Edition นะผมตัวนี้ซึ่งเป็น Android เวอร์ชันสิบสามเนาะเราแกะกล่องมาบอกเลยว่าตัวนี้ ROM ของตัว Tecno ทำมาได้อย่างเพียงพอและใช้งานคือ work ครับเล่นเกม อาร์ โอ วี พีสัมผัสมาแล้วบอกเลยว่า อาร์ โอ วี คือ the best เล่นลื่นมากตัวนี้ผมสำหรับ อาร์ โอ วี นะซึ่งพีชอบจริงๆครับ ในการ setup ก็ setup ง่ายมากครับผมนี่ครับก็คือมันเป็น ROM ครับผมเป็น ROM ภาษา Thai เป็น ROM global มีทุกภาษาครับไม่ว่าจะเป็นภาษาลาวหรือว่าภาษา Thai ก็มีนะครับนี่ครับผมเราก็ตั้งค่าภาษาครับซึ่งบอกเลยว่า touch ติดมือพี่ขอชื่นชมกับ rate มือถือ สองพัน ไม่เกินนี้แต่การ touch การกดคือสุดยอดอันนี้แบบไม่อวยผมบอกเลยว่า touch คือดีมากครับเชื่อมต่อ Wi-Fi เวอร์ชันสี่ Wi-Fi ห้า ในการ support ได้อันนี้ขอชื่นชมครับพี่ขอกดข้ามมาผมตัวนี้นะครับ นี่ครับกดถัดไป นี่ครับกดถัดไปเรื่อยผมซึ่งบอกเลยว่าในการ touch ในการกดสับพีอะถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้แล้วก็ผมตัวนี้มีการปลดล็อกด้วยใบหน้าแล้วก็ลายนิ้วมือผมเราสามารถตั้งค่าได้ครับผมตัวนี้พี่ผมจะตั้งค่าเป็นรหัสตัวเลขเนี่ยพี่ก็ตั้งผมหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนี่ครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนี่ครับก็สามารถตั้งค่าและเราก็สามารถครับผมสแกนลายมือที่ตรงปุ่มครับผม power ได้ด้วยซึ่งบอกเลยว่าราคาเรทนี้ให้มา สุดยอด แล้วก็มีตัวที่เป็นแบบว่าปอขึ้นมาผมคล้ายๆ Dynamic นะครับของ iPhone นะครับผมตัวนี้ก็มีการใช้งาน Dynamic Point เนาะนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับผมในการแจ้งเตือนซึ่งพีว้าวมากเวลาพีชาร์จแบตอะ หรือว่าในการปลดล็อกเลยใบหน้าผมตัวนี้นะครับผมเวลาผมปลดล็อกผมเราก็ปลดล็อกได้นี่ปุ๊บ ใกล้ๆผมมีแสงผมมีแสง นี่ครับเรียบร้อยในการปลดล็อกครับซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมากแล้วก็มีการใช้ฟังก์ชันของผมตัวต่างๆได้อย่างเพียงพอครับนี่ครับเรียบร้อยง่ายไหม easy มากครับแล้วก็ลำโพงบอกเลยว่าเสียงโคตรดี นี่ครับ easy ครับผมบอกเลยว่า easy แล้วก็มีการตั้งค่าผมในการแจ้งเตือนด้วยซึ่งบอกเลยว่าเปิดเครื่องมา ROM ถือว่าดีมากครับ Android สิบสามนี่ครับกล้องหน้าผมตัวนี้แปดล้านสุดยอดมากกล้องหลังของผมสิบสามล้านนี่ครับ นี่ครับ มี Dynamic Point ครับ แล้วก็การประสานหน่วยความจำผมตัวนี้ เช่นพี่ผมจะทำการชาร์จแบตเนาะ พี่ก็สามารถผมนำมาชาร์จแบตได้ ซึ่งชาร์จแบตผมมันจะจะขึ้นให้เราผมดูนะ อันนี้ผมพี่จะขอชาร์จแบตให้ดูก่อนว่าถ้าชาร์จแบตปั๊บมันจะเป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวพี่ผมนี่ให้ดูก่อนว่าในการชาร์จแบตมันเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่เนี่ยรู้สึกว่าตัว Dynamic Point เป็นฟังก์ชันที่พี่รู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีมากเลยครับผมตัวนี้นะครับผมพี่จะขอชาร์จแบตให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผมนี่มาดูว่าเวลาชาร์จแบตมันเป็นไงนะครับ ดูนะครับผมว่ามันเท่ขนาดไหนครับปึ๊บนะครับปึ๊บเห็นไหมครับว่ามันจะมีการ pop up ขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่าดีมากแล้วจะพี่ผมปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับผมนี่ครับปึ๊บนี่ครับคือมันปลดล็อกเร็วมากผมนี่ครับแล้วมันผมจะป๊อปขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าดีมากโคตรเจ๋งอ่ะตัวนี้ผมแล้วก็กล้องของผมบอกเลยว่า skin tone ของกล้องคือเจ๋งจริงครับนี่ครับอันนี้กล้องหลังผมตัวนี้นะครับ ดูฟังก์ชันของกล้องครับโคตรเยอะนี่ครับเป็น เอ ไอ ในการถ่ายครับผมบอกเลยว่าถ่ายรูปคือดีคือเจ๋งจริงแบบไม่อวยเลยคือเจ๋งจริงนะครับผมตัวนี้ แล้วก็กล้องหน้าผมบอกเลยว่ากล้องหน้าคือสุดยอดมาก นี่กล้องหน้าสำหรับพีนะก็ถือว่าเป็นมือถือที่ดีมาก แล้วก็มีแกลเลอรี่ของรูปภาพด้วยนะครับผมเวลาเราถ่ายแล้วก็ดูรูปภาพดูดูงานครับ ภาพโคตรแจ่มอ่ะคือแจ่มจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มมากในการใช้งานครับผมสำหรับการเชื่อมต่อผม Wi-Fi เนาะเราก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมตัวนี้เป็น Wi-Fi เวอร์ชันห้าได้ครับผมนี่ครับกดเข้ารหัสนะผมตัวนี้นะครับนี่ครับเรากด Connect ผมตัวนี้นี่พี่ก็กดรหัสผมปึ๊บซึ่งบอกเลยว่าแป้นพิมพ์อ่ะกดง่ายมาก อันนี้ขอชื่นชมแป้นพิมพ์เลยว่าแป้นพิมพ์มันกดง่ายดีครับนี่ครับพี่ก็ทำการนะผมเชื่อมต่อเดี๋ยวพี่ขอกรอกรหัสก่อนนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าแป้นพิมพ์มันกดง่ายอ่ะนี่ครับนี่ครับเรียบร้อยผมในการเชื่อมต่อผมบอกเลยว่าง่ายครับผมตัวนี้แล้วก็มีการปรับ Equalizer ของเสียงด้วยครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันใช้งานได้ง่ายครับผมนี่ครับอันนี้ตัว YouTube ของผม YouTube นะนี่แนะนำว่าให้ล็อกอินก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับมือถือสวยดีอ่ะนี่ครับปึ๊บเรียบร้อยผมในการล็อกอินครับผมนี่ปึ๊บนี่ครับพี่ก็จะเข้าผมไปทดสอบว่าลำโพงมันเป็นไงบ้างเนาะส่วนตัวลำโพงผมปรับได้ตัวนี้ปรับ Equalizer ผมด้วยนะครับแล้วก็ตั้งค่าผม Equalizer ด้วยดูครับดูเสียง
รับที่ร้านคุ้มกว่าเดิมเพียงเปิด Shopee Food และกดไอคอนรับที่ร้าน
เสียงดังมาก
จากนั้นก็เลือกเมนูที่อยากทานได้เลย เลือกเมนูเสร็จแล้วก็อย่าลืม
ดูเสียงครับ
Feel low,
เสียงโคตรดังบอกเลย
even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงก็คือเสียงเบสเสียงกลางสำหรับพีบอกเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ หน้าจอสีสันถือว่าสดใสและมีความสวยงามครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้เล่นเกมก็ถือว่าเล่นเกม อาร์ วี หกสิบ เฟรมบอกเลยว่าเพียงพอผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ